สบายดีพ่อพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนพบกับซ่องเบาคําพาที่อาจะนวลสิงห์ก่าสิงเคยพี่น้องคลิปนี้นะเบาคำถอยู่เขตที่เพิ่งสร้างเส้นทางใหม่นะพี่น้องหรือว่าเขตหลัก16บหกนพี่น้องเลยเดี๋ยวบาคาพาไปรอบเบินะ้องเนาะเบาคากับเบื้ัวเส้นทางนี้เป็นอย่างคนคือเบื้องหลายทนะติดตามไปน้ำกันพอบาบาคาเห็นเพื่อนเอารงนะเนาะก็เลยมา ลงน้เพนมึงดูเขตที่บอกค้ามยูนิ่เพนทนห้องมาอ่าบ้านดงสร้างหินนะพี่น้องหรือว่าเขตหลักสิหอยู่ใกล้สนามกีฬาเป็นเส้นทางที่ไปได้หลายบ่อนอยู่นะพี่น้องเลี้ยวท้ายไปที่สถานีรถไฟลาวจีนเนาะไปซื้อจะเข้าไปที่ดอนนูนเลี้ยวขวาไปที่ดงมะขายนะพี่น้อง เดี๋ยว,วควาพาไปหลาะเบิงเส้นทางเบตงสร้างใหม่หากันแล้วนะพี่น้องหากันแล้วสุดๆใหม่ๆยังฮอนๆอยู่เนาะยังคิวๆอยู่เบิงน้ำกันว่า,าสภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงความพาไปชมเนาะเพราะว่าทางเสน็้นี่มันระยปีกอนนีนะเนาะให้หลังไล่ไลกับพื้น,นเป็นทาง เป็นทั้งอย่างแต่ว่าเพาะนะพี่น้องเพหลายเนี่ยมันเขียนใช่ไว่าถนนเชื่อมหันสิบปีสิบกิโลเมตรนะพี่น้องไปซื้อดอนนูนเก้ากิโลเมตรเดี๋ยวประคับปอ่าไปสารวีสองเบิร์จะไหนหนึ่งนะพี่น้องเป็นเจ้าหน้าที่ติดตามนกัน นี่เป็นเส้นทางสร้างใหม่นะพี่น้องเตกี้เป็นทางอย่างเนาะข้างสนามกีฬาข้างกำแพงอ่สนามกีฬาแห่งชาลั1สบหนี่เนาะเบื้งน้ำกัดมาเส้นทางนี้เพื่อจะสร้างไปฮอดบอลรถไฟบนนะพี่น้องพอค้ากันบนได้มาหลายเดือนเติบแล้วเนาะทางเสร็จเนี่ยก็เป็นทาง สองเลนไปสองเลนมานะพี่น้องเก,กาะกลางถนนกับเป็นเปนตน้าสะดวกสบายในการอนามัยนะพี่น้องป่านนั้นยังมีกกไม้เหลือรอดมาให้ขึ้นอยู่ได้นี่นน <c oughs> ที่จริงผสมควรปลูกกกไม้นะพี่น้องอเวลามันใหญ่ขึ้นหรือมันหกักมันสิด,ดนนาาสันเบตงแตกสัชพเนะุ์ฉียุ่งในการบริบาลหักษาเต็มอีกวัชพนเนาะ นีกําแพงสนามกีฬาแห่งชาติละ16เป็นพี่น้องกํานี่เป็นขอบเขตบริเวณสนามกีฬาแห่งชาตินี่เป็นโรงเรียนเทคนิคการรถไฟลาวจีนเนะพี่น้องโรงเรียนตัวนี้หอ่นเรียนเกี่ยวกับรถไฟนี่มันต้องมาเรียนอจุ่นี่เนาะในประเทศลาวมีบอลเดี hmm. basics, knights, ่ยวนี่พี wow. ่น้องจะพูดเกี่ยวกับเทคนิควิศวกรรมต่างๆของรถไฟนี่จุดนี้เท่านั้นนะพี่น้องลาวเรนเวย์ เทคนิคก็แอนอา vocational college นะพี่น้องพิทยาลัยเทคนิควิศวีีการรถไฟลาวจีจุดนี้พี่นอ้องอาคารก็สวยงามเนาะเดิร์นดีเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งเส้นทางกันเนาะตื่นเต้นแทงเส้นทางเส้นนี้คําคำบ,ข,บขึ้นา่าเอ่อเส้นทางตัวนี้จะเกิดขึ้นนะพี่น้อง เนื่องจากเป็นเส้นทางโบโบได้เป็นเส้นทางลักของการเดินทางมาสนสนาะเป็นเส้นทางฮองแต่ก็ดีใจที่เพื่นสร้างแล้วนะพี่นอ้องเห็นให้การไปมานี่สะดวกสบายขึ้นมาสนสนาะ สานามกีฬาแห่งซาลร้านนี่มียังมีบอลขยายอยู่หลายอย่าพี่น้องเนาะบอลขยายเส้นทางเลยยังไล่เนาะขยายเองอสิ่งปลุกสร้างเดียวันคืออนว่ันคืนประเมินไม่ลวงหน้าหลายแล้วเนะาะสนามกีฬาในโฮมสานามกีฬาเดินจอดรถยิงขนือเขียนใส่แต่ข้อเสียก็คือ,อตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยสานามกีฬาแห่งซาตเนี่ย ตะกี้เป็นทางอย่างนะพี่นอ้อตงตัวนี้เป็นทางตัดใหม่แล้วก็ว่าเป็นทางยางเป็นทางยางลำทางมันเพเพได้ดดนเติบแล้วได้หลายปีอยู่เลยแล้วเพิ่นมาสานทางเปตง้งถือว่าเป็นผลดีนะพี่นอ้องการไปมาครับรถขับล้างกับสะดวกสบายโอเคอยู่เนาะ,ะตื่นเต้นแหง ตต้นแเฮพี่น้องเลยสันเบตงพื้นเทขึ้นมากะสูงอยู่เลยพี่น้องเนาะประมาณ15เซนติเมตร10เซนติเมตรเรื่องของความหนาของเบต้งเนาะถ<ะ>ือว่ารถนักก็สามารถเที่ยวได้สบายนะพี่น้องขั้นถ่า15เซนติเมตร10เซนติเมตรแล้วเนาะถือว่าไปได้สะดวกนะพี่น้อง หาทางแบบนี้เนี่เป็นประเทศลาวเนี่ยโอ้ขักเลยพี่น้องเลยนะผูกไปใต้ม้าเหนือก็สะดวกสบายผูกบ้านอยู่ในหอในเปลวกับไปง่ายม้าง่ายนะพี่นอ้องมีการสร้างเพือนพิธีตั้งเสาเอกครอบครัวานาง เพนสียอดวันเดี๋ยวเพิ่งบรรยากาศนักข่าวในพิโน,น่เซ็นทางส0กิโลเมตรอีเพนจ่าเห็นแล้วบนระบอติตดต่ำทหมกันพอเซ็นทางตัวนี้เริ่มต้จนจาก C S C นลยเพ่น้อง C S C แล้วก็อ่ามาที ทางออกสนามกีฬาแห่งชาติสิบหกเนาะว่าเอ่อเส้นทางนี้สุดกกสุดปลายน่พี่ว่าไปมาสะดวกเลยเขตได้ข pues ึ้นกับบ้านโคกไงเลยพี่น้องบ้านโคกไง ดูกันนี่ม่ดอกขีกากขึ้นแล้วพี่น้องดอกขีกากเนาะนี่เป็นห้องมาดอกหน้าพี่น้องอดอกหน้าสีเหลืองๆเงนี่ทงหน้าเป็นบอนทายหวบงามๆของสาๆวๆนะพี่น้อง เดีายวมาติดตามบางเนาะเฟซบุ๊กคนลาาผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะมาถ่ายรูปประมาณนี้โอ้ไม่อย่างอันนี้งูสิง่พี่น้องโอ้รถแยบเนาะงูสิงนะพี่น้องเน เดี๋ยวหาแนวเกลี่ยเข่าแคมทางกันเน้ะงูสิงหรืองูเห่าก็เนี่ยโอ้ยังบ่าตายเถอะพี่น้องยังนั่นอยู่เนาะยังเคลื่อนหนิงได้อยู่เนี่ยเขี่ยเข้าแคมทางผู้ใดอยากเอาเกาเนาะ บางคนปิ้งมาเลยพี่น้องเลยต้มมาเลยเนาะบพรครับคเคยกินเจเนาะไปปลาไปหลวงเพรมีน้อกินเพิ่นต้มมากินก็นได้กินเพิ่นปิ้งให้กินก็นได้กินพี่น้องเนาะกินง,งูกินเงี้ยวอะไรกันเลย ด้านหน้าแมนขัวข้ามรถไฟนะพี่น้องอนอกจากรถไฟตัวนี้จะเป็นจุดโดยสารเนะาะขับรถไฟสินค้าจะเป็นขี่ลอดเสาไฟนี้ไปแล้วก็ไปสู่สถานีนาควยนะพี่น้องสถานีขนส่งสินค้าลาวไทยจีนเนาะจุดเส่อมต่อของเขตบ้านนาควยว่าสั้นๆเนาะ ทางขึ้นนีกกระสูงตเติดพี่น้องเลยนอกใกล้ๆเห็นเป็น สถานีรถไฟลาวจีดนีพี่น้องใกล้ๆนะครับได้พิ่นท็ดแนวบังไวนะ้เนาะย่านคนโยนนั่นโยนนี่ลงไปเนาะพี่น้องเลยเป็นตะนางกันไว้ด้านหน้าก็เป็นตัวเมืองเวียงจันทร์ฮาเนาะ จุดนี้เป็นการสร้างแล้วนะพี่นอ้องเสริมต่อแล้วเนาะถือว่าสร้างแล้วยังบดดุน,นะพี่น้องเบื่องจากเศษปูนเศษอย่างนี้เพิ่นก็นย,ย,ย,นยังเคลียร์ยังบริเวเอาเถื่อนเนาะน่าจะมีขอบฟุตบาทพร้อมพี่น้องจุดนี้ขันสั้นเลยมันเสี่ยงต่อรถตกเนาะเวลารถขี่ไว้หนื่าเสียรักต่างๆนี่มันงยตรงนี้เลยมันโอ้โจบข่าวเลยพี่น้องเลยนะ ก็มีการทาสีขอบทางนะพี่น้องื่อกีเนี่ยทาสีแล้วทางสามนกกระจเทพสามสามบาลีใช่ไหมพี่น้อง โอเคเลยนะพี่น้องใครก่อนเกาหลเนาะแต่กี้ก่อนสีมะฮอดรถไฟนี่ยผมเป็นงายตอนเพื่อนยังผมมีการเพทวามเปตุ้งเลยเนาะโดดเต,ติ้งตั้งเติ้งตั้งพี่น้องเลยเนาะส่วนสีมะฮอดปัจจุบัตี้ถือว่าโอเคแล้วเนาะใส่ได้ในระดับหนึ่งพี่น้องถึงจะยังพอทันมีบลาปลา,าทางจบเจือเนาะ เอาความภาพไปซองม่งรถไฟลาวจีนนะพี่น้อง mm. เข้าไปขี่อ้อมดูสิดอกบม่ได้เข้าไปจอดดอกนะไปซองมึงดูสิว่วา,ามีแขกคนหลายบ่มือน เราใช้หน้ารันเวย์สเตชันหนึ่งจดห้ากิโลเมตรนะพี่นอ้องไปเส้นทางศิละสิบปีหนึ่งจุเจ็ดกิโลเมตรเดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าไปเบิ่งสภาพเนาะพามีห้านค้าห้านขายมีอย่างแน่ทางด้านนอกของสถานีนะพี่น,น้องติดตามน้วงกันเนี่ยทางเข้ามานะเป็นสัญ,ญลักษณ์เสียนแคนนะพี่นอ้อง เสักงระแนันใช่ไหมครับเป็นเสียงแคนถ้าเสียงแคนต้องเป็นปี๊ดปีต์ปีตะพี่น้องนะขับลำสี่พันดอดแล้วนะขับนื่มทางเข้าก็มีไฟเยื้องทางนะพี่น้องมีป้ายโฆษณาหลายอยู่เลยตามลายทางนี่ ไปล้วจินก็เป็นาการขนส่งประเภทหนึ่งพี่น้องที่ว่าสามารถนำพาผู้โดยสารไปทั้งภาคเหนือได้ค่อนขังไวคือไปวางเวียง่งกันหนึ่งสมงนะพี่น้องไปหลงพ่าบางนี่สองสมงไปอุดมไซส์สามโมงไปบอ่อติดก็สี่สมงประมาณนี้คือว่าีย่อระยะทางได้พอสมควรเนาะ ปกติจากเวียงจานทร์พอเต็นนี่ต้องได้ไปนอนคืนอยู่หลังหอบางก่อนทานรถธรรมดานะพี่น้องถ้าขี่รถสุดโตไปหรือว่าอุดมบไซส์่ใช่ไหนะแต่ปัจจุบันนี้เวลาสี่โมงออกนี่จะแปดโมงเช้าว่าบอเต็นไสแดนทากงกอ่าสิบสองโมงสวยนะพอดีกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องไปง่ายมาสะดวกถือว่าหาซอยได้หลายเนาะ คือไปหลงพระบางแนละ้วพัุบันนี้เส้นทางกาสีไปเชียงเงินไปหลงพระบางนี่ก็ยากนะพี่น้องถ้าไปทางรถนิเใช้เวลาประมาณชั่สโมงนะถ้าขี่รถไฟก็มิแต่รชส่วโมงเท่านั้นก็ฮหอดจุดหมายปลายทางนะพี่น้องเลยหรือว่าถ้าเป็นวังเวียงเนาะถ้าไปทางด่วนก็ใช้เวลาประมาณสั่วโมงครึ่งชองสโมงถ้าขี่รถไฟกับมิแต่รัสวโมงเดียวพี่น้องแ,แต่ทางเลือกของบุคคนเนาะรถไฟข้อเสียก็คือเอาเครื่องไปนําได้น้อยแนะ่สองก็คือเอา เอามีดเอาผ้าเอาวัตถุไวไฟอย่างไปนำบ่อได้นะพี่น้องคุณระเบียบของการขึ้นรถไฟให้หน้อ,องแตแล้วแต่ความถนัดของไพมันนะพี่น้องนะวอลซูฟังเนะนี่ยมี้านขายเขาจีเขาเจอนะ้พี่น้องทางหน้าเนี่ยนะ้านขายเขาเปียกฝือเล็กน้อยนะพี่น้องทางด้านหน้าเนี่ย ของฝากเนาะขายขนมขายน้ำขายไนใพี่น,อน้องเลยสีขาวเนี่ยไ่ได้ขายเนาะเอามาเฝ้าห้านสีขาวเนี่ย,ยไปซองบังบรรยากาศน้ำกันพี่นอ้องจะเป็นจะไหนเนาะที่สถานีรถไฟกำขวดไม่รดจักเข้าไปได้เนาะกำขวดเนี่ยฮันรถใหญ่แลยแมนเสียงเงินสิบพันนะพี่นอ้องรถจักเลยไปโลดเพิเอ่อนวะ รถมาถ่าแขกหลายเลยรถมาถ่าแขกหลายอี่ห้องน้ำพร้อมพี่น้องทางด้านนอกห้องน้ำบริการเนี่ยรถล้างผ้าหนานี่มันไล่พี่น้องเลยฝุ่นน้ำเสรถในการเดินทางเนะาะเฮมาจอดอยู่นี้แล้วก็เดินทางไปแต่ละจุดหมายปลายทางนะพี่น้อง สถานีรถไฟในปัจจุบันมีบอลซื้อปีพี่น้องนะมีโฮมพร้อมอนครหลวงเวียงจันทร์เวียนเชียนรันเวย์สเตชันนะพี่น้องเนี่ยนะสถานี คี่ว่าค้นก่อไป,ไปๆมาๆนะพี่น้องแต่ว่าช่วงเศร้าหรือสไหด่ะจะเป็นขาไปเนาะถ้าขามาจะเป็นช่วงแรงนะพี่น้องช่วงสวยนี่นหนึ่งช่วงสองโมงห้าโมงนะประมาณเจ็ดโมงแปดโมงไปเนะาะเท่วสุดท้ายเป็นเก้าโมงนะพี่น้องบอคับมาแต่รองข้อาบ่ามือน,นั้นเนาะควรจะเขียนบอกตดตารางเนาะคำนี้เป็นทางออกนะพี่น้องประตูใหญ่เป็นทางเข้าเนะาะกลางนะั่นนี่แหละสภาพรวมเนาะ เป็นรถเม์รถอย่างมาหับนะพี่น้องมีแท็กซี่มีรถโดยสารอ่าอยู่ตามบริเวณนี่แหละของนั่นก็มีทั้งสองฝากข้างนะพี่น้องที่นี่เพิ่ก็เก็บไว้ครับปิดอรทุบเจือเนาะสะดวกสบาย สะอาดตาดีพี่น้องสะอาดงามตาดีรถพันแหนจอดเกินกำหนดนี่เพิ่นก็นล็อกล่อไปนะพี่น้องนะตามที่เห็นเลยนี่ล็อกตีนไว้เนาะจอดเกินกำหนดหรือว่าโปรแจ้งก่อดนอ้อเพื่อนก็นสิหมายไว้บัดนั้นนะแล้วก็ล็อกล่อรถเจ้าบัดนั้น แล้วก็เสียค่าปวดโซดเสียค่าระเบียบอย่างเ,เพื่อนบานนีงเจอดรถคืนหนึ่งไปหาชิปันกีบเลยพี่น้องเนี่ยรถใหญ่นะหาชิปันกีบคืนหนึ่งหาเข้ามาส่งสถานีลาลาเนี่ยมันสิบพันกีบนะพี่น้องสิบพันกีบประมาณนี้ ไปม่ให้มันจบฮอดาถนนเส้นทางศิลาหัาสิบป,ปีนะพี่น้องว่าตัวเพนปููวเปโต้นี่จะสุดจะพุ่นบอลหรือว่าใจไตกติดตาน้อกันเนาะมาให้มันครบเลยพี่น้องไปให้มันถึงจึงสีได้ปิดคขิปบเนาะ ไมนะพี่น้องนะถ่ายมาฝากป้าลุงฝากคนเด็กกันแล้วแต่ที่จะเห็นเกี่ยวกับสถานีรถไฟลาวจีนเนาะบางคนเพื่อนก็ยังบทันมาบทันได้เห็นเพื่อิเนาะจะเห็นสภาพปัจจุบันมันเป็นเชงนไหนมะมีห้านค้าห้านขายมีลักษณะคือแนวใหนเนาะเพื่อเป็นความหู้เนาะใช้ในการเดินทางหรือว่าเป็นความหู้ในการเบิ่งการกัดเตรียมเวลาเนาะเบิ่งเส้นทางเส้นอย่างการวางแผนต่างๆมันจึงสิได้อ สะดวกสบายนะพี่นอ้องแท็กซี่3ล้อรถเมย์อยางกับมีคือเก่านะพี่น้องเด้อจะมาสิ่งที่ลุดลงก็คือรถจมโบ้รถ3ามล้อเนาะเนื่องจากไปคอนข้างซ่าเนี่ย เพิ่งเลยจ้างรถแท็กซี่รถก๊อกก๊อกรถเมล์เขียวนี่มันไปโอเคก่อนนะพี่น้องกีดางเรื่องของราคาก็เป็นสแตนดาร์ดกันเนาะพอหลายคนก็บขาดจะเจอนะพี่น้องเรื่องของอสามล้อหรืองอย่างเก็บเกินราคาสินะก็มีบางจำพวกนะพี่น้องบางคนที่อ่าเป็นประมาณนี้เนาะเหตุใ้งานท่องเที่ยวมีอ่า ปัญหาในพี่น้องหลายคนก็โพสประจานนั่นโพสประจานนี่ไปมากคือพี่น้องได้เห็นกันอะไรเนาะมีห้างขายเครื่องก่อสร้างเนาะห้างขายเครื่องครัวห้างขายรถขายร้างพี่น้องเริ่มมีห่างห้างหลายขึ้นเนาะโรถจกที่นี่เต็มพี่น้องเลย ถายรถจกรถเอ่ยยูนิตเต้มอยู่หน้าสถานีรถไฟนี่เนาะโอเ้โอเ,เรียกขวารถไฟออกมายังปิดทางเด้งยังเป็นทางอ่ะอย่างอยเจ้าพี่เนองคือ่าิเปินทางเบตงบแมแนซ้ำเนาะ ระยะแตน้าสถานีมา1.7กิโลเมตรเพิ่นกับเหตุแห่มันแล้วเลยนะพี่น้องกระเทือนแล้วนะเนาะอ20มันตดคุมอยู่ได้นี่เบื้องต้นก็สิมีขุมบอทางหน้า นี่บริษัททอน้ำพร้อมพี่น้องเนาะทอน้ำลาวรถไฟฟ้าอยู่ล้วกำลังหลายเลยพี่น้องเข้ามานีนา่รถอีวีคันหนึ่งกับประมาณสามพั 30, ดนดอลลาร์สามสิบพันดอลลาร์เนาะพอเพิ่นขายเป็นเงินดอลลาร์พี่น้องเนะาะบางคำยังเพิ่งเคยติดราคาเป็นเงินกีบนะบางเทอมเนาะนอกจากรถมือสองเนาะเพิน่นจะติดราคาเป็นเงินกีบบางบางเทอมบางคำเกิด เห็นพันหลงทางเฟซบุ o กให้เฟซบุ๊กะพี่น้นองเนะาะตัดไฟฟ้ากดีนะพีนะ่น้องต่างแต่าบาทซ่อมแปลงบ้านอย่างไรเ,เนาะฟังเขาวิเคราะห์มากกับเมนความเพิ่นฟังเพิ่นวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะต่างๆเนาะปัจจุบันรถน้ำมันก็นยังเป็นนั่น,นอยู่เนาะเป็นแซมอยู <c> ่ <oughs> ทางน้อยตอน,นจุดนี้ก็เป็นจุดปั่นจบแล้วพี่น้องเนาะระวางเส้นทางสนามกีฬลา66เนาะต่อมาที่สถาีรถไฟลาวจีนเนาะและ้วกลมาที่เส้นทาง4 5 0ปีนะพี่น้องก็เป็นประมาณนี้ได้พี่น้องเด้อเนาะบรรยากาศถ่ายมาฝากพี่น้องน้ำกันนะนเด็กซีเด็ซี เดี่ยขวขัวเนี่ก็ไปสู่เส้นทางสายใต้นะพี่นอ้องคิวรถสายใต้โดง่ดงโด่งถ้า,ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้นะพี่น้องให้กันรังใจบ็บบอกรำป็นกันรังใจ็บท้าบอกรำได้สร้างสรรค์คิใหม่ๆเนาะหรือว่าสามารถซัพพอร์ตค่าเนื้อมุกได้มันด้วยการกดปุ่มซุปเปอร์แตงได้เนะาะฮะขอขอบใจที่ติดามชมพี่น้องเด้อเนาะบุญทักษะที่ประดาศคุ้มครองเดี๋ยวบอกรำขอโตไปเรียกต่อกนะันเนาะพามารีวิวเส้นทางประมาณนี้ แล้วพบกนใหม่ในคลิปหนี้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจไม่บายพี่น้องความไปทุกคนโชคดี